ยี่สิบแปด ภาพยนตร์ทั้งหมดที่จะเข้าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์แรกวันที่หนึ่งและวันที่สองมีนาคม ขุนพันสาม ภาพยนตร์ไตรภาคฮีโร่สายพันธุ์ไทย เป็นเรื่องราวช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ขุนพันจะได้ปะทะกับเสือมเหสวน จอมโจรร้อยหน้า รับบทโดยมาริโอเมาเลอร์ และเสือดำสุภาพบุรุษจอมโจร รับบทโดยโตโน่ภาคิน ยอดนักสืบจิ๋วโคนันเดอะมูฟวี่จุดเริ่มต้นของไฮบาระ มิยาโนะชิโฮะ นักวิทยาศาสตร์และเป็นสมาชิกขององค์กรชุดดำที่มี codename ว่าเชอรี่ ได้พัฒนายาพิษลึกลับที่ทำให้คุโดชินิจิกลับกลายเป็นเด็กนั่นก็คือโคนัน อย่างไรก็ตามเมื่อเชอรี่ได้รู้ว่าองค์กรชุดดำได้สังหารพี่สาวของเธอ เธอจึงได้ทรยศองค์กรและกินยาให้กลายเป็นเด็ก และเธอก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นไฮบาระไอจนได้พบกับโคนัน Missing เสิร์ชหา แม่หาย จากทีมงานผู้สร้าง Searching ภาพยนตร์ภาคใหม่ปริศนาลุ้นระทึกที่จะทำให้คุณสงสัยว่าคุณรู้จักคนใกล้ชิดที่ดีที่สุดกับคุณแค่ไหน ถึงเธอทุกคนที่ผมรัก เป็นอนิเมะเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่กับแม่ของเขา หลังจากพ่อแม่หย่าร้างกัน เขาพยายามหาเพื่อนในโรงเรียนแห่งใหม่ แต่มันเป็นไปได้ไม่ค่อยสวย เพราะสังคมใหม่นี้มีแต่ความอึดอัด จนอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนร่วมชั้นของเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยกับเขา และได้บอกเขาว่าเธอมาจากโลกคู่ขนานที่ แปดสิบห้า ซึ่งเธอก็คือคู่รักของเขานั่นเอง ครีดภาคที่สาม ภาคต่อลำดับที่สามของแฟรนไชส์ดัง เรื่องราวชีวิตของอโนดิส ที่เป็นแชมป์ของวงการมวย พร้อมกับความรุ่งเรืองในอาชีพการงานและครอบครัวของเขา จนกระทั่งเพื่อนสมัยเด็กอย่างอันเดอร์สัน ที่เคยเป็นอดีตนักมวยฝีมือเยี่ยม ได้กลับมาเผชิญหน้ากับอโนดิส ที่เป็นการต่อสู้ระหว่างเพื่อนเก่า สัปดาห์ที่สอง วันที่เก้ามีนาคม The First Slam Dunk บอกเล่าเรื่องราวของฮานามิจิ ซากุรางิ เด็กหนุ่มมัธยมปลายสุดเกเร แต่กลับเป็นคนไม่มีดวงเรื่องความรัก จนกระทั่งวันหนึ่งซากุรางิดันไปตกหลุมรักหญิงสาวผู้หลงใหลในบาสเกตบอล เขาจึงตัดสินใจพยายามเล่นบาสเกตบอล เพื่อหวังเอาชนะใจเธอ อลิสดาริง หลงผัวร้าย ลืมเพื่อนรัก ภาพยนตร์ระทึกขวัญเป็นเรื่องราวของอลิสหญิงสาวผู้ถูกแฟนหนุ่มไซมอนนอกใจ จนเธอต้องแอบไปเที่ยวพักร้อนกับเพื่อนสาวคนสนิททั้งสอง จนเหตุการณ์เริ่มบานปลายและเพื่อนของเธอเริ่มสงสัยว่าไซมอนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งอันตรายเกินกว่าที่พวกเธอคิด Scream ภาคที่หกหวีดสุดขีด เหล่าผู้รอดชีวิตจากการสังหารโหดของโกสเฟสและน้องวันพุธได้ตัดสินใจทิ้งเมืองวูดโวโลเอาไว้เบื้องหลัง เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในมหานครนิวยอร์ก โดยที่พวกเขาไม่คาดคิดเช่นเดียวกันว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดได้ติดตามมาหลอกหลอนพวกเขาถึงเมืองใหญ่แห่งนี้ด้วย หุ่นพยนต์ เรื่องราวของชายหนุ่มชื่อว่าไทม์ที่ได้เดินทางไปหาพี่ชาย และเมื่อไทม์ได้เดินทางมาถึงจึงได้ทราบข่าวลือว่าพี่ชายของเขาได้หนีหายสาบสูญไป หลังจากลงมือฆ่าอดีตเจ้าอาวาสจนมรณภาพ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นการท้าทายกับศรัทธาจนต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น ชินจัง The Movie ปริศนาบุปผาโรงเรียนเทนคัตสุ มาชิกหน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะได้รับโอกาสพิเศษเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชนเทนคัตสุ โรงเรียนชั้นแนวหน้าล้ำสมัยด้วยวิทยาการ แต่จู่ๆคาซามะคุงกลับถูกลอบทำร้าย ส่งผลให้ระดับสติปัญญานั้นหายเกลี้ยง หน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะจึงได้ช่วยกันไขความลับปริศนาในครั้งนี้ ถึงผมคนหนึ่งที่รักเธอ เรื่องราวของฮิดากะโฮโยมิ เด็กชายที่อาศัยอยู่กับพ่อหลังจากที่พ่อแม่หย่าร้างกัน ซึ่งเขาได้พบกับเด็กสาวที่ชื่อซาโตะชิโอริ ที่ห้องทดลองของพ่อของเขาจนนำไปสู่ความรัก แต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเมื่อพ่อแม่ตัดสินใจแต่งงานกัน พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายไปยังโลกคู่ขนานที่พวกเขาไม่ใช่พี่น้องกัน สัปดาห์ที่สาม วันที่ สิบหก มีนาคม รักได้แรงอก ภาพยนตร์ไทยแนวตลกโรแมนติก ชาแซมภาคที่สอง Fury of the God จุดเดือดเทพเจ้า เรื่องราวของบิลลี่แบสตันหนุ่มน้อยที่หากเขาตะโกนว่าชาแซม เขาจะสามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หุ่นล่ำบึกชื่อว่าชาแซม A Man Called Otto มนุษย์ลุงชื่อออตโต้ หลังจากที่ภรรยาของออตโต้ได้จากไป และเขาก็กำลังเกษียณอายุจากตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาตลอด สี่สิบ ปี จนบัดนี้เขากลายเป็นมนุษย์ลุงขี้บ่นและเกรี้ยวกราดที่มีแนวคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่เขากลับต้องมาพบปัญหาเพื่อนบ้านที่สอดส่อง นั่นจึงทำให้เขาต้องแผลงฤทธิ์สร้างกำแพงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา ซึรุเนะ The Movie The First Shot เรื่องราวการกลับมาแข่งขันยิงธนูของนารุมิยะมินาโตะ และเพื่อคว้าชัยชนะในการแข่งขันยิงธนูระดับจังหวัด Recycle of Penguin ดำ part ที่หนึ่ง เรื่องราวของพี่น้องทาคาคุระ คันบะ และโชมะที่ออกตามหาเพนกวินดำตามคำสั่งของผู้หญิงสวมหมวกรูปเพนกวินสุดลึกลับ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือน้องสาวที่ป่วยของพวกเขา โดยที่ทุกคนต่างแสวงหาเพนกวินดำเพื่อตัวพวกเขาเองและเพื่อคนที่พวกเขารัก สัปดาห์ที่สี่ วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มีนาคม จอห์นวิก แรงกว่านรกภาคที่สี่ ภาคต่อหนังแอคชั่นสุดมันเรื่องราวของจอห์นวิกที่ได้เอาตัวรอดจากนักฆ่าและการตามล่าจากสภาสูงมาได้ เขาได้ค้นพบว่าหนทางรอดเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเขาเป็นอิสระ คือการต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รอเขา โดยมีเป้าหมายเดียวก็คือต้องโค่นสภาสูงให้สำเร็จ หลุยส์ ทอมลินสัน All of Those Boys เรื่องราวของหนึ่งในสมาชิก One Direction สู่ศิลปินเดี่ยว ด้วยความท้าทายและความรุ่งโรจน์ที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของเขา Asterix and Obelix The Middle Kingdom ภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องราวของธิดาเพียงคนเดียวของจักรพรรดิจีน ได้หลบหนีออกมาจากการควบคุมของเจ้าชายสุดเคียบ และได้ขอความช่วยเหลือจากเหล่าชาวกอลและสองนักรบผู้กล้าหาญแอสเทริกและโอบิลิก เกมล่าตาย เรื่องราวของเมธชายหนุ่มที่เข้าร่วมเกมออนไลน์ เพื่อหาเงินมารักษาน้องที่ป่วย บังเอิญรักคอยฮักเจ้า เรื่องราวของคนสองคนที่ไม่สมหวังในความรัก ที่มาตกหลุมรักกัน พร้อมกับต้องพิสูจน์ว่าการที่ได้มาพบกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพรหมลิขิต True Hunting เรื่องราวการถ่ายทอดสดการไล่ผีครั้งแรกบนจอโทรทัศน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่การไล่ผีกลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง มันกลับยิ่งทำให้ครอบครัวที่อาศัยอยู่ที่นั่น ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่แย่เกินกว่าจะจินตนาการได้ Recycle of Penguin ดำ part ที่สอง เรื่องราวของการออกตามหาเพนกวินดำเพื่อตัวพวกเขาเองและเพื่อคนที่เขารักใน part ที่สอง ยูต้าโนปินซามะมาจิเลิฟสตาริสเรื่องราวเบื้องหลังของไอดอลสตาริสที่จะเชื่อมโยงกับ Maji Love Kingdom กับ Magic Love Starlist Tour สัปดาห์สุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มีนาคม Dungeon Dragon เกียรติยศในหมู่โจร เรื่องของโจรพราวเสน่ห์และกลุ่มนักผจญภัยที่ได้ร่วมมือกันตามหาวัตถุโบราณที่หายไป แต่ทว่าทุกอย่างกลับผิดแผนเมื่อพวกเขาไปมีปัญหากับใครบางคนเข้า แสงกระสือภาคที่สอง เรื่องราวภาคต่อของความรักต่างสายพันธุ์ระหว่างคนและกระสือ The Offering มันสิงอยู่ในร่าง เริ่มเริ่มหลังจากการหายตัวไปของเด็กสาวชาวยิว ลูกชายของผู้จัดการงานศพของศาสดายูดาย ที่กลับบ้านพร้อมกับภรรยาที่ตั้งครรภ์ด้วยความหวังว่าจะได้คืนดีกับพ่อของพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าภายในห้องเก็บศพของครอบครัวที่อยู่ใต้เท้าของพวกเขาได้มีความชั่วร้ายจากโบราณกาลที่แฝงตัวอยู่ในศพสุดลึกลับ The Tunnel to Summer The Exit of Goodbyes เรื่องราวของนักเรียนมัธยมในชนบท โทโนะคาโอรุ ที่ได้ไปได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอุโมงค์แห่งหนึ่ง ที่ใครก็ตามเข้าไปจะสามารถได้สิ่งปรารถนา แต่ต้องแลกด้วยอายุขัยของตัวเองที่เพิ่มขึ้น และชื่อของอุโมงค์นั้นก็คือ อุโมงค์อุราชิมะ และทั้งหมดนี่ก็คือ ภาพยนตร์ที่จะเข้าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด ยี่สิบแปด เรื่อง เรียกได้ว่าก็เป็นอีกเดือนที่เต็มไปด้วยหนังมากมายหลากหลายแนว ทั้งการ์ตูน อนิเมะ แอคชั่น สยองขวัญ คอมเมดี้ และโรแมนติก คอมเมนต์บอกให้เรารู้กันหน่อยว่าทุกคนกำลังรอรับชมภาพยนตร์เรื่องไหนกันอยู่บ้างครับ